สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาเล่นเกม Sunkenland นะครับเพื่อนๆ วันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ก็มาเล่นกับเราด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็มันจะเป็นเกมแนว Survival นะเพื่อนๆ คล้ายๆกับเกม Ground นะครับ แล้วก็เกม Raft ใช่ไหมครับพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่
ใช่ใช่
ใช่
แล้ววันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูอะไรเอ่ย
อืมมาดูบ้านแล้วก็ เอ่อ
ไหนดูบ้านอะไรบ้าง
สิ่งแวดล้อม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะทุกคน โอเค
อันนี้คือเครื่องอะไรพี่โมเซ่
ไป เรื่องอะไรอ่ะ
เอออันนั้นคือเครื่องเผาแร่
iron ingot เปล่า ทำเป็นหลอมหลอมเหล็กนะครับ
ก็น่าจะ
แล้วก็ทำมาเป็นแท่งนะครับเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็เป็น gun workshop นะครับ สามารถสร้างปืนได้นะครับเนี่ยอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับเพื่อนๆ นี่ anvil นะครับ เอาไว้สำหรับตีเหล็กนะครับเพื่อนๆ นี่ ดาบ พวกค้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกขวาน และนี้ก็เนี่ยครับ มันจะเป็นชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องหาวัตถุดิบให้ได้ก่อนนะครับ นี่เกมเกมนี้มีเหมือนเหมือนเป็นคนติดเชื้อป่ะพี่แม็ปซี่
ใช่ ใช่คนติดเชื้อ
เอิมใช่ใช่ใช่มันเป็นเหมือนคล้ายๆพวกชนเผ่า
ใช่ไหมเป็นเผ่าติดเชื้อเนาะ
ใช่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 
อันนี้พี่แม็ปซี่สร้างบ้านเองนะครับ ตรงตรงข้างบนนี้ชอบแบบสไตล์ที่แบบติดทะเลนะครับเพื่อนๆ โอ้ยทำกระจกหมดเลยเหรอ
แม่ อ่ากระจกบางจุดแต่ว่ามันก็เยอะแหละ
โอ้ยแล้วเข้าออกไงอ่ะ อ๋อประตู
มีประตู
โอเคมีประตูนะ แล้วมันปิดทึบหมดเลยเหรอ
ก็ก็มีกระจกบ้างบางห้อง
ตรงนี้มันน่าจะเชื่อมกันได้นะ แต่พี่แม็ปซี่ปิดปิดหมดแล้วนะครับ โอเค
กดตัว
ไม่เป็นไร ข้างล่างมีเรือนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยนั่งเรือไปสำรวจเกาะเกาะหลายๆเกาะนะครับ มันมีทั้งคนคนที่มันไม่ดีใช่ไหม จริงๆเราก็ว่าเขาไม่ดีไม่ได้เนาะ เพียงแต่ว่าเขาก็ต้องปกป้องบ้านของเขาอะเนาะ
อืมฮึ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นเออเหมือนเป็นกองไฟนะครับเพื่อนๆ มันมีหลายแบบให้เราเลือก แต่ว่าอันเนี้ยผมว่ามันดูอืมคลาสสิกสุดแล้วอะอันนี้คือเวิร์กช็อปแบบพื้นฐานนะครับ นี่โต๊ะนะครับอ่ะพี่แม็ปซี่กั้นกระจกอีกอะเกมนี้มีเอ่อแถบนะครับที่เป็นแถบอาหารแล้วก็แถบน้ำนะครับ แล้วก็มี stamina กับในส่วนของที่ว่าเป็นพลังชีวิตนะครับเพื่อนๆ อาหารก็เลือกกินได้นะครับเพื่อนๆ ก็มีหลายแบบนะครับ ทั้งน้ำอัดลม แล้วก็ทั้งเอ่อพวกที่เป็นเหมือนเนื้อปูก็มีเนาะใช่ไหมพี่แม็ปซี่
ใช
ใช่ใช่ใช่มีเนื้อปูด้ว่ย
แล้วมันมีอะไรให้เรากินอีกนะ
ก็มีพวกอ่า food can แล้วก็มีโซดาด้วย
ใช่ไหมเออ
แล้วก็จริงๆมีบะหมี่ถ้วยด้วยนะทุกคน
ป้ามีของมีหมวกใหม่มาให้หมวกเหล็ก
อ๋อโอเค
ป้องกันป้องกันดีกว่าหมวก
ใช่หมวกเหล็กนะครับ
ใช่
เนี่ยครับก็เอามาลากใส่ในนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ใส่แทนนะครับ ใส่แทน scrap helmet นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเป็นพวก part นะครับ เงินเหรียญนะครับเพื่อนๆ เป็น silver coin นะครับ ก็คือเหรียญเงินนะครับ เอาไว้ซื้อของได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ food can กับโซดานะครับ เอาไว้ทานนะครับสำหรับเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็เริ่มเพิ่มค่าความหิวเอาเพื่อนๆ เห็นไหมครับ มันมีให้หมดเลย เดี๋ยวถึงเวลานอนแล้วนี่พี่แม็ปซี่
อือฮึอือฮึ
แล้วพี่แม็ปซี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็ก็ยืนก็ยืนกดกดกระเป๋าตัวเองอยู่
ดูของอะไรอย่างนั้น
Motorcycle helmet ใช่ไหมพี่โมเซ่
อันนี้ของ บี เอฟ ซี
อ๋อ นี่ของพี่แม็ปซี่เนาะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันมีอันนี้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ underwater scooter นะเพื่อนๆ แต่ว่ามันใช้แบตเตอรี่นะครับ
ใช่อย่างเร็วเลย ใช่เสียดายมาก
แบตเตอรี่นี้จะหมดเร็วนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าให้เพื่อนๆพยายามเอ่ออัพอัปเกรดนะครับ อัปเกรดฐานตัวเองให้ให้สามารถสร้างเจ้านี่ได้นะครับเพื่อนๆ นี่ ก็จะเป็นบิวนะครับในส่วนนี้นะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ battery charger นะครับเพื่อนๆ นี่ เพื่อนๆต้องหา copper ingot ตอนนี้เรายังไม่มี copper ingot เนาะ พี่โมเซ่พี่แม็ปซี่เรายังไม่มี
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาเดี๋ยว
แต่ไอพวก electronic part อะไรเรามีหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้ไหม มีนะ สามารถหาได้
ใช่ battery charger นี้หาค่อนข้างยากนะครับเพื่อนๆอืมแล้วมีบูปินให้เราด้วยนะให้เราเก็บนะครับเห็นไหมครับ
copper ไม่ไกลมาก
เราสามารถที่จะ craft ของเองอะไรได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืน ไม่ว่าจะเป็นเรือ อุ้ย มีนี้ด้วยเนาะ เหมือนสกูตเตอร์เลยอะ่ะ
ดีจังเบย
อืม อันนี้ไฟนะครับเพื่อน นี่เห็นไหมอ๋อไฟนี้สร้างได้แล้วพี่แม็ปซี่ modern lamp post นี่ไง
เดี๋ยวหนูค่อยสร้างทุกคน
ใช่ แบบ ใช้บูปิน
อู้เจ็ตสกี เจ็ตสกี
โอ้
ดีจังเบย
เร็วมากเลยนะ
ใช่ เจ็ตสกีสร้างได้แล้วนะครับ
Small Air Tank ก็มีนะ
นี่แล้วก็อันนี้ store อ้ามี store ด้วย
เฮ้ย เดี๋ยว
Improve Grill
ม
ตอนนั้นทีี่พวกเราตอนนั้นที่ยังไม่ได้ อัดนะผมไปเอาบูปินมา
Scuba Diving Fin
ก็เลยได้ของมาเยอะเลย
ใช่ใช่
บูปินดีมากเลยอ่ะ หาจากเกาะนี้นะ
อืมเตียงเตียงมีเตียงดีแล้วยังมีเตียงดียังโอ้โหเตียงยังเน่าอยู่นะเป็น simple bed อยู่นะครับเพื่อนๆ
Simple Bed น่าเช่าจังเลยแต่
<laughs>
เกมนี้โหดร้ายนะครับ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยค่อยนั่น
ให้ให้เรานอนแบบอืมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่อยสำรวจบูปิน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาได้
ใช่ใช่เราหาได้แหละอืม
เย่เย่เย่
เนี่ยครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดมีอะไรให้อัปเกรดบ้าง มีตีนกบด้วยอ่ะ duct tape เดี๋ยวต้องหา duct tape มาไอเทปม้วนนะครับ
ได้ทุกคน
เรามีแล้วเรามีแล้วนี่
ใช่ใช่เรามีแล้ว duct tape อ่ะ
แต่ยังมีน้อยอยู่
อืมยังมีน้อยอยู่
ยังหาไม่เยอะ
นะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะ craft ของนะเพื่อนๆ นี่ Combat Armor เห็นไหมครับ นี่ แล้วนี่คืออัปเกรดนะครับ สามารถไปเป็นเลเวลที่สามนะครับเพื่อนๆ
โอ้ เราอัปเกรดได้แล้ว
เนี่ย Copper Ingot นะครับที่เรายังขาดอยู่
ไม่เดี๋ยวผมหาให้เดี๋ยวผมหาให้เดี๋ยวผมหาให้เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
ใช่มันมีอุปกรณ์อะไรพี่โมเซ่ บอกเพื่อนๆด้วย
แล้วนะเดี๋ยวขอหาให้ก่อน เนี่ยมันมันชื่อว่าที่อันนี้หาได้ก็คือมันชื่อว่า Ore Detector อะ
อ๋อ เอา detector ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าหาจากไหนจำไม่ได้แล้วอะ ทางนี้เหรอ
ไม่เห็นพี่โมเซ่ถืออะไรเลยอ่ะ
ต้อง โอ้อะไรอะ
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นว่าพี่โมเซ่ถืออะไรเลย
เอ้า จริงเหรอ
แต่พี่โมเซ่ถือเครื่องนะครับ
แปลก
Ox Detect อยู่เนาะ
ใช่
มันมืดแล้วอ่ะ กลางคืนนี้เดี๋ยวมันจะมีพวกกลายพันธุ์มานะครับเพื่อนๆ
ส่วนใหญ่จะมาตอนเช้ามากกว่านะ
เออ เบื่อตัวนี้แล้วอ่ะ พี่แม็ปซี่ไม่อยากใช้มันแล้วอ่ะ เนี่ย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 
ๆเราต้องไปหาปูปิ้นอะถ้างั้นอะ
ใช่ มันได้แล้วไม่ใช่หรอ
เอิ่ม
เดี๋ยวหา
เดี๋ยวนะ
copper ให้
มันบิ้วได้แล้วอ่ะ อ๋อ มัน iron ingot นะครับเพื่อนๆ มันต้องการ iron ingot Improve grill อืม อันนี้สร้างได้แล้วนะพี่แม็ปซี่
โอเค
พี่แม็ปซี่ทำลายทำลายทิ้งได้แล้วเนี่ย ไอ้ไอ้พวก grill พวกเนี้ย ทำลายทิ้งได้เลย
นี่เหรอ
เดี๋ยว
ทุกคนนะนะอาจจะได้ copper อุ้ยได้ copper แล้ว copper อ๋อ
Copper พี่โมเซ่ออกไปข้างนอก ระวังโดนพวกกลายพันธุ์ฆ่านะ
ไม่กลัวใครตอนนี้มีปืนแล้วอ่ะไม่กลัว
เออ มีปืนแล้วจริงๆด้วยแฮะ โอเค
เออทุกคนกลับมาแล้ว
ไหน เดี๋ยวเข้านอนกันดีกว่า พี่แม็ปซี่ พี่โมเซ่มาเร็ว
แต่ระหว่างเข้านอนขอ ทอด เออ copper ore ก่อนได้ไหมอะ
อ๋อ เขาไม่ได้เรียกว่าทอด เขาเรียกว่าหลอม
ใช่แค่พูดแบบให้มันเยี่ยมเยี่ยม
โอเคโอเค เนี่ยหลอมนะครับ แล้วเราก็ใส่ใส่ฟืนลงไปได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเรามี มีไม้นะครับ เราต้องมีไม้ก่อน
ทุกคนไปนอนกันเถอะเผื่อมาจะข้ามวันแล้วอยู่ดี copper ก็เสร็จเลยก็ได้
น่าจะ โอ้ เดี๋ยวสร้างเจ็ตสกีให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วเดี๋ยวว่าจะทำลายพวก grill พวกอะไรนี้ทิ้งนะครับ เพราะว่าเราได้ของใหม่มาแล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้เราอยู่กลางทะเลแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ข้างล่างใต้ผิวน้ำของเกมนี้ถือว่าทำได้สวยมากนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ มันมีระดับออกซิเจนด้วยนะ ให้เราระวังนะครับ เพราะว่าถ้าออกซิเจนหมดเนี่ย เราตุยนะครับเพื่อนๆ แล้วมันจะมีความหนาวด้วยนะ เวลาในช่วงที่กลางคืนนะครับ ถ้าเราไม่ก่อไฟหรือไม่สุมไฟไว้เนี่ย รับรองได้เลยว่า หนาวตายนะครับ อันนี้ที่ผมกำลังไปก็คือ มันจะเป็นเนี่ยครับ Trading Outpost นะครับ ซึ่งมันจะเป็น จุดที่เราจะสามารถที่จะแลกสินแลกเปลี่ยนสินค้าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ มันมีของให้ขายเยอะอยู่นะครับ เราจะเอาไม้ เราจะเอาเอ่อพวกยางผ้าหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เราหาเจอในในแผนที่นี่แหละครับ หาเจอในสถานที่ต่างๆ แล้วเราก็เอามาแลกกับเขานะครับ ดีลผ่านไม่ผ่าน ถ้าดีลผ่านก็ได้สินค้าที่เราต้องการแต่ถ้าดีลไม่ผ่านเราก็อดนะครับ นี่ถึงแล้วนะครับ Trading Outpost เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันมีขายแบตเตอรี่ด้วยนะ อุ้ย มันมันเป็นอย่างนี้ อ๋อ ต้องขึ้นด้านนี้นะครับ ปึ๊บ โอ้ยกล่อง อันนี้กล่องที่ที่ผมกับพี่แม็ปซี่มา trade กันนะครับ พี่โมเซ่พี่แม็ปซี่มา trade กัน เยอะมาก เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันมีขายบูปินอ๋อ พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่มัน respawn อ๋อไม่ใช่นี่เนาะ เพราะตอนนั้นตอนนั้นที่พี่โมเซ่ซื้อมาใช่ไหม แล้วนี้คือคือ
มา respawn นี่
คือป้าไม่ได้ซื้อหรือเปล่า
respawn
ไม่เห็นมีแก๊สโซลีนเลยพี่แม็ปซี่
ป๊าป๊าป๊าเคยซื้อบูปินให้หนูนี่มัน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 อยู่ตามกล่องอ่ะมันอยู่ตามกล่อง มันจะมีอยู่สามอันนะ
เออ
หรอ
เฮ้ยทุกคนเราได้ fish เราได้เออเราได้
เนี่ยครับ
marine fish skin แล้ว
Marine Fish Skin หรอ
ใช่
อันนี้แบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ trade นะครับ เนี่ยครับ buy list ก็คือไอ้ส่วนที่เราต้องการจะซื้อนะครับ ส่วนนี้ที่เราจะต้องขายแลกกับเขานะครับเพื่อนๆ ก็เนี่ยครับ เรากดเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็เข้ามาแล้วก็แต่ของผมนี่คือผมใช้เหรียญแลกนะครับ เห็นไหมครับ นี่บอกว่า not deal ไม่โอเคนะครับ เราก็เพิ่มไปอีก not enough ไม่พอนะ ไม่พอ ไม่พอ ฉันต้องการมากกว่านั้น เห็นไหมครับ โอเค deal นะกดตรงนี้นะครับ deal ก็คือโอเคตกลงซื้อขายกันนะครับ ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ เราได้มาแล้ว
ร้อย
เห็นไหมเพื่อนๆ แล้วทีนี้ผมก็เอา เนี่ยครับ เจ้าตรงนี้ใส่เข้ามา นี่เห็นไหมครับ ใส่เข้ามา แบตเตอรี่ นี่แบตเตอรี่เก่าอ่ะเพื่อนๆ มันแบตหมดแล้วนะครับ เพราะแถบพลังงานมันไม่มีนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ แถบพลังงานด้านข้างเนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับ แถบพลังงานนี้เต็มนะ แสดงว่ามันสามารถที่จะเอามาใส่แล้วก็ใช้ได้นะครับ แต่นี้คือแบตมันหมดแล้ว พี่โมเซ่ได้สร้างเอ่อเป็นที่ตกปลาแล้วยังเบ็ดตกปลาพี่โมเซ่
เออสร้างแล้ว
โอ้โห
สร้างสร้างได้แต่ยังไม่อะ
แล้วจะหาเจอไหมเนี่ย พี่พี่แม็ปซี่ แก๊สโซลีนเนี่ย
อ่านเอาอ่ะหนูก็เจอนะ
โอ้ย หนูมา trade ซะเยอะเลยอ่ะ เยอะมาก
มา
หนูกับน้องอ่ะชอบมาเล่น trade กันตรงนี้อ่ะ แล้วแบบดูกล่องนะครับเพื่อนๆ ลานตามาก ละลานตาจริงๆเลยโอ้โห
เย
โอเคเดี๋ยวถ้าเจอแก๊สโซลีนแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันต่อนะครับเพื่อนๆ
่
เดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดกันนะครับเพื่อนๆ อัปเกรดตัวบ้านนะครับ นี่ตอนนี้ผมเตรียมเจ็ตสกีกับเรือเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่จะเดินทางไปยังเกาะต่างๆนะครับ หรือว่าไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ ที่อยู่ใน map ตรงที่เรายังไม่ได้ไปเนี่ยมันจะขึ้นสัญลักษณ์นี่นะครับ ที่ว่าเป็น question mark เนี่ยครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็เราจะเดินทางกันนะครับ เกาะมันมีแค่นี้อะ <laughs> เกมนี้นะครับมันยังไม่ได้ขยาย แต่ก็ถือว่าไกลนะครับ นี่ถือว่าไกลมากนะครับ ไม่ไม่ธรรมดาเลยเพื่อนๆ ตรงนี้เราอยู่กันที่ warehouse อยู่นะครับ
เพราะเกมนี้เป็นอัลฟาอยู่ก็เลยยังไม่ก็เลยยังไม่เยอะเป็นอัลฟาอยู่
ใช่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ยังเป็นอัลฟาอยู่นะครับ ยังต้องพัฒนาอีกเยอะ
เพิ่งปล่อย ใช่
เนี่ยครับ ผมเตรียมเรือไว้แล้วสำหรับเอาไว้เดินทาง เดี๋ยวเดินทางพรุ่งนี้เช้าเราไปกันนะครับ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมา เนี่ยครับ อันนี้คืออัปเกรดขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ขั้นที่สี่นะครับ ตอนนี้หนึ่งกับสองเราเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เราจะมาอัปเกรดขั้นที่สามกัน ผมยังขาด rope อยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามา craft rope เพิ่มอีกอันหนึ่งนะ โอเค ได้แล้วนะครับ ครบ เนี่ยครับ ครบแล้ว ทั้ง iron ingot แล้วก็ copper ingot นะครับ แท่งทองแดง แล้วก็แท่งเหล็กนะครับ แล้วนี่ component กับ scrap metal นะครับ เพื่อนๆ ก็คือเศษเหล็กนี่แหละครับ นี่เป็น rope เชือกก็อัปเกรดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีการทำให้เราสามารถที่จะสร้างอุปกรณ์อะไรต่างๆ ให้มันดีขึ้นนะครับ ดูมันปลดล็อกอะไรบ้าง Combat D-pad โอ้ Iron Armor พี่โมเซ่
หืม
Iron Armor
อย่างโหด
โอ้ และแบตเตอรี่ อ๋อ Electronic Part ใช้ Electronic Part นี่เอง Gun Part อ๋อ โอเค Headlight พี่แมสซี่ Headlight ก็คือไฟส่องส่องกบอะ
ดีจัง
อยากได้อ่ะ
Table Lamp
เรา
Recycle
เราหาของครบหมดแล้วนะ
อ๋อ
ครับได้หมดเลยอันพวกเนี้ย
Small Generator Ammo Workshop นี่เราสามารถสร้างกระสุนเองได้พี่โมเซ่
จริงเหรอ
อืม
โอ้
อ่า เอาไป มี Iron Armor นะครับก็
มอเจเนเตอร์
เหล็กนะครับ ก็คือประมาณว่ามันเป็นเกราะเหล็กนะครับ
ทุกคนรีไซเคิล
Gun part
เราสามารถรีไซเคิลของได้แล้ว
มี ammo โอเค
ถ้าของบางอย่างที่เราไม่ใช้อ่ะ
ใช่ใช่
รีไซเคิลได้แล้ว เย้
ตัวนี้ piston
อยากได้ headlight จัง
มี flare ด้วย
แปลเหรอ
ใช่ ก็เหมือนพลุพลุสัญญาณอะไรประมาณเนี้ยเพียบซี่ทำอะไรอยู่ข้างบนคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดินทางกันแล้วนะพี่เจ๊
โอเค
เนี่ยใกล้เช้าแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ หกโมงเช้า มันก็จะเช้าแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็ตีห้าแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ใกล้ละ ใกล้จะหกโมงเช้าแล้ว
มีใครมีผ้าไหมขอผ้านิดนึงได้ไหมเนี่ย
ผ้า
ทุกคนอยากขึ้นมาดูห้องที่หนูแต่งไหม
ไหน พี่โอเซ่ขึ้นไปดูกันไหม
ได้
สวยมาก
โอเค
เริ่มจากห้องไหนก่อนดีอะ
นั่นน่ะดิ
หนูสร้างแค่ห้องเดียวก่อนเพราะว่ามันนาน
ห้องไหนอะ
ทางไหน
เปิดประตูเข้ามาเย้ย
อ๋อ โอเค
เข้าห้องนี้ที่มีสองบาน
อู
โอ้้เฟอร์นิเจอร์เพียบเลยอ่ะ
นั่งไม่ได้เสียดายอะทำไมเกมนี้ไม่ให้นั่งอะเป็นเอาป้าอยู่เนาะ
ต้องต้องก้มเอา
พีเอฟซีสวยมากเลย
ใช่
มีตู้เย็นด้วย
เก็บของได้ด้วย
มีที่เก็บ
ใช่
<laughs> ขอโต๊ะได้ไหมเนี่ย
โอ้โห พี่แม็ปซี่สร้างตู้เซฟด้วย
แง่ ให้มันครบหลายๆอย่างไง
ส่วนใหญ่เก็บของใช่ไหมพี่แม็ปซี่
ใช่
เนาะ มันเอาไว้เก็บของอ่ะ
ตู้เย็นเก็บอาหารได้ปะเนี่ย
ตกใจนึกว่าทีวี
แต่ว่าแต่ว่าพวกพวกรถไฟพวกกระจกแล้วก็พวกนาฬิกาทรายเนี่ย
จริง ก็คิดตั้งนานแล้วอ่ะ
หนูเก็บได้จากการที่โมเซ่ลงไปดำน้ำหาของนะ
ใช่ ดำน้ำหาของ
ใช่
มันสุ่มจริงๆมัน
ที่อยู่ใต้น้ำนะครับ
เกือบตาย
มีตุ๊กตาหมีด้วยหนูอยากได้ตุ๊กตาหมีมาเลย
เกือบตายเลยอ่ะหาของตอนละมาอยู่คนเดียว
อืม โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันพรุ่งนี้แล้วเนี่ย เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันไปที่เกาะไหน เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับก็บอกคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆสำหรับ Sunkenland นะครับ เกมที่ออกแนว Survival คล้ายๆเกม Raft เกม Ground นะครับ
ช่วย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 
สนุกมากนะครับ เกมแนวนี้
ยกมือขึ้นกะปุลิ
พี่ซี่พี่โมเซ่
หืม
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดินทางกันแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเลยนะครับเพื่อนๆงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ
ใช่
ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่แม็ปซี่ พี่โมเซ่ด้วยนะครับ ไงตอนนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ